JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ 713 การต่อสู้เริ่มขึ้น หากข้าสูญเสียโอกาสนี้อาณาจักรเฉินจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนและท้ายที่สุดพวกเขาจะพิชิตเราทำไมเราถึงประกาศสงครามกับอาณาจักรเฉินเป็นการรวมตัวกันกับกองกำลังอื่นๆก็เพราะอาณาจักรเฉินแข็งแกร่งกว่าเรามากในโลกแข็งแกร่งที่สุด เราใช้ชีวิตอยู่ในภัยคุกคามที่จะถูกรุกรานมาโดยตลอดนั่นคือเหตุผลที่เราดำเนินการล่วงหน้าเพื่อทำลายมันก่อน หากเราไม่ชนะสงครามครั้งนี้โลกก็จะเป็นของอาณาจักรเฉินและเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้อีก เราต้องทำลายยอดเขาเหล็กให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครึ่งเดือนไม่ภายใน20วันเราต้องยึดเมืองเฉินซิงและจับเฉินซวนเทียนทั้งเป็นนั่นจะยุติอาณาจักรเฉิน ในความเป็นจริง20วันก็ยังไม่ปลอดภัยหากเย่หนานเทียนและกองทัพทางเหนือของเขาเดินทางไปยังเมืองเฉินซิงหลังจากที่เราทำลายยอดเขาเหล็กเราก็จะยังล้มเหลว เราจะต้องถอย เมื่อเรามุ่งหน้ากลับเขาแสดงใบหน้าที่มืดมนเราคงจะทุ่มหมดตัวเพื่อสงครามครั้งนี้ถ้าเรากลับมาโดยไม่มีผลประโยชน์ใดๆชู่ๆลองคิดดูสิ ข้าจะเงยหน้าขึ้นต่อหน้าคนของเราในอาณาจักรของเราได้อย่างไรข้าจะต้องจบชีวิตเพื่อมัน ข้ายอมตายในการต่อสู้มากกว่าแม้ว่าข้าจะพ่ายแพ้และตายในการต่อสู้ครั้งนี้ข้าก็ไม่จำเป็นต้องทนต่อความอับอาย เหวินเหรินชู่ชู่พูดไม่ออกเกี่ยวกับเรื่องนี้เหวินเหรินเจี้ยนหยินกำลังพูดความจริงมันเป็นความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลง เขาต้องการสงครามพวกเขาสนับสนุนเขาเขาต้องการเงินเพื่อทำสงครามพวกเขามอบเงินทั้งหมดให้กับเขาในคลังตอนนี้เขาใช้เวลาทั้งหมดและในที่สุดก็เข้าใกล้เมืองหลวงของอาณาจักรเฉินจนได้ถ้าเขาถอยตอนนี้ เขาจะทนอับอายได้อย่างไร หากศัตรูแข็งแกร่งขนาดนั้นจริงๆและพวกเขาไม่ได้เข้าไปไกลขนาดนั้นมันก็ไม่เป็นไรอย่างไรก็ตามเขาเกาะติดกับพื้นที่ตอนกลางของศัตรูแล้วตอนนี้เขาจะล่าถอยได้อย่างไรและอธิบายว่าศัตรูแข็งแกร่งเกินไป นั่นแย่กว่าการพ่ายแพ้และถูกเตะกลับ ในฐานะแม่ทัพที่มีชื่อเสียงระดับโลกเขาจะทนต่อความอับอายเช่นนี้ได้อย่างไร การโจมตีด้วยไฟเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของเขาในขณะนี้ขณะที่เหวินเหรินชู่ชู่คิดให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเธอก็พบว่าแผนของเหวินเหรินเจี้ยนหยินมีความเป็นไปได้ที่จะนำชัยชนะอันยิ่งใหญ่มาให้พวกเขา หากมีสิ่งใดที่เขาพลาดในแผนนั่นเป็นการประมาณการของเขาเกี่ยวกับเย่เซียวแม้ว่าเขาจะทำอะไรไม่ถูกก็ตามแม้แต่ในอาณาจักรเฉินก็ไม่มีใครรู้จริงๆเกี่ยวกับความสามารถที่แท้จริงของเย่เซียวไม่ต้องพูดถึงเหวินเหรินเจี้ยนหยินซึ่งมาจากอาณาจักรกรานเฟิง เหวินเหรินชู่ชู่รู้มากเกี่ยวกับเย่เซียวแต่ก็ยังไม่เพียงพอเธอรู้ว่าเย่เซียวมีความหมายอย่างไรต่อมือสังหารของหอหลิงเปาและเธอรู้ว่ามือสังหารจะตายตามคำสั่งของเขาอย่างไรเธอรู้แล้ว แต่นั่นยังไม่เพียงพอ ข้าตัดสินใจแล้ว2 วันหลังจากนี้เราก็เผาพวกมันให้หมดเหวินเหรินเจี้ยนหยินตัดสินใจเราทำเป็นชั้นๆไฟ300 ลี้ในหลายชั้นตัดไม้บนภูเขาให้หมดอย่าให้สิ่งใดมากระทบทิศทางลมเทน้ำมันก๊าซให้มากที่สุดบนป่าโยนเต็นท์ทั้งหมดเข้ากองไฟข้าต้องการอะไรก็ได้ที่สามารถจุดไฟเข้าไปได้ นี่คือการต่อสู้ เราทำครั้งเดียวและยึดอาณาจักรเฉินไปตลอดกาลหากล้มเหลวเราก็ตายเราจะชนะหรือตายเขาหายใจเข้าลึกๆมีเปลวไฟในดวงตาของเขา เขาดูเหมือนคนบ้า เหวินเหรินชู่ชู่ถอนหายใจนี่เป็นการต่อสู้ที่จะดำเนินต่อไปอย่างแน่นอนเธอจะไม่พูดอะไรที่ไร้ประโยชน์ตอนนี้ แผนของเหวินเหรินเจี้ยนหยินจะผลักดันเย่เซียวไปสู่ตำแหน่งสุดขั้วเขาจะต้องปกป้องอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามคนดี 200,000 คนของเย่เซียวผู้ฝึกตนที่เหนือกว่าจำนวนมากและเม็ดยาลูกกรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาได้ผลักดันเหวินเหรินเจี้ยนหยินเข้าสู่ตำแหน่งที่รุนแรงแล้ว หากเขาไม่ใช้ยาลูกกรชั้นยอดเหวินเหรินเจี้ยนหยินน่าจะพิชิตยอดเขาเหล็กมานานแล้ว เขาสามารถทำลายมันลงได้ด้วยการเสียสละคนมากกว่า10 เท่าเพื่อฆ่าคนของเย่เซียวกวาดล้างพวกมันให้หมด อย่างไรก็ตามแม้ว่าเหวินเหรินเจี้ยนหยินเต็มใจที่จะสังเวยผู้ฝึกตน50 คนเพื่อคนของเย่เซียวทุกคนเขาก็คงไม่สามารถทำได้เพราะเม็ดยาลูกกรนั่นคงจะเป็นการเสียสละเพื่ออะไร ไม่ว่าเขาจะทำให้คนของเย่เซียวได้รับบาดเจ็บสาหัสเพียงใดตราบใดที่พวกเขายังคงหายใจพวกเขาก็จะกลับมาจากความตาย มันโหดร้ายมากสำหรับเหวินเหรินเจี้ยนหยิน ไม่เพียงแต่เขาจะได้เห็นมันเกิดขึ้นแม่ทัพเกือบทั้งหมดยังเห็นว่าคนของเย่เซียวกลับมาสู่การต่อสู้ได้อย่างไร ครั้งที่แล้วข้าสับเขาจนตายทำไมเขาเพิ่งแสดงตัวออกมาอีกครั้งและดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาเลยข้าคิดว่าข้าคงเห็นผิดบางทีเพราะว่าเขาเป็นผู้ชายสองคนที่แตกต่างกันซึ่งดูคล้ายกันจากนั้นข้าก็สับเขาให้ตายครึ่งหนึ่งอีกครั้งอย่างไรก็ตามครั้งที่สามเขาก็โผล่มาต่อหน้าข้าอีกครั้งข้าแน่ใจว่าข้าเห็นเขาแข็งแกร่งเหมือนเสือ ข้าปฏิเสธไม่ได้ว่าข้าเห็นกับตาตัวเองพวกมันเป็นอมตะเหรอทหารหลายคนในอาณาจักรหลานเฟิงประสบกับสิ่งเดียวกัน ท้ายที่สุดแล้วมีคนเฝ้ากำแพงจำนวนจำกัดมีเพียง3กลุ่มเท่านั้นที่เฝ้าประตูตามลำดับเมื่อการต่อสู้ดำเนินต่อไปผู้คนได้เห็นพวกเขากลับมาจากความตาย คนของเหวินเหรินเจี้ยนหยินจะยังคงซื่อสัตย์เมื่อเผชิญกับศัตรูที่เป็นอมตะได้อย่างไรพวกเขาแข็งแกร่งมากพอที่จะไม่ทำให้ตกใจ หากเหวินเหรินเจี้ยนหยินรออีก 2-3 วันคนของเขาคงจะตื่นตระหนกอย่างแน่นอนกองทัพของเขาจะพังทลายลงเพราะความกลัวเขาห้ามคนของเขาพูดไม่ได้ใช่ไหม กองทัพของเหวินเหรินเจี้ยนหยินเก็บไม้ได้เพิ่มมากขึ้นพวกเขาไม่มีที่ที่จะกองไว้แล้วเขาออกคำสั่งและทหารก็เริ่มเคลื่อนพลป่าไปยังแนวหน้าป่าทั้งหมดหยุดห่างจากกำแพง300 เมตร พวกมันก็กองกันอยู่ในป่าทีละคนทหารหลายแสนคนติดอาวุธครบครันข้างป่านักธนูนับแสนคนถือคันธนูคลุมพวกเขาไว้ ขณะที่ป่ากองสูงขึ้นเรื่อยๆทหารก็ก้าวขึ้นไปบนนั้นและโยนป่าไปข้างหน้ากองทหารถือโล่เดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆนั่นคือวิธีที่พวกเขาบุกไปข้างหน้าและกองไม้ไว้จนถึงเชิงกำแพง หากพวกเขาจุดไฟบนป่าและเผายอดเขาเหล็กผู้คนที่อยู่ข้างในจะถูกเผาจนตายด้วยไฟก้อนใหญ่เช่นนี้ ตอนที่714ข้าเข้าใจแล้ว เห็นได้ชัดว่าทหารรู้ว่าผู้บังคับบัญชากำลังจะทำอะไรไม้ถูกทับซ้อนกัน3ด้านของยอดเขาเหล็กทหารหลายคนรู้ว่าพวกเขากำลังต่อสู้กับศัตรูที่จะไม่ตายด้วยบาดแผลการโจมตีด้วยไฟเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการกำจัดศัตรูโดยไม่ต้องเสียสละอะไรเลยนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงทำงานเหมือนกับเครื่องมือที่แม่นยำในเรื่องนี้ หากทหารของอาณาจักรเฉินไม่ต้องการถูกย่างบนหอคอยพวกเขาควรจะออกไปต่อสู้โดยตรงดีกว่า อย่างไรก็ตามพวกเขามีทหารมากกว่า100,000 คนเท่านั้นมันเหมือนกับตั๊กแตนตำข้าวที่พยายามหยุดรถม้าถ้าพวกมันออกไปต่อสู้นั่นเป็นเพียงการฆ่าตัวตาย พวกเขาควรพยายามทุกวิถีทางเพื่อหยุดแผนของเหวินเหรินเจี้ยนหยินแต่มันไม่ง่ายเลยทั้งสองฝ่ายต่างก็พยายามอย่างเต็มที่ในเรื่องนี้หากพวกเขาส่งผู้ฝึกตนที่เหนือกว่ามาหยุดมันพวกเขาจะต้องส่งพวกเขาไปหลายคนไม่เช่นนั้นมันจะไม่ได้ผลอาณาจักรหลานเฟิงจะจุดไฟเมื่อใดก็ได้ พวกเขาจะสั่งไว้คนหลายพันคนในแนวหน้าภายใต้การโจมตีของผู้ฝึกตนที่เหนือกว่าเพื่อเผาผู้ฝึกตนที่เหนือกว่าณตายและหลังจากนั้นมันจะง่ายกว่ามากสำหรับพวกเขาที่จะทำลายยอดเขาเหล็กถ้าไม่มีใครออกมาพวกเขาจะกองป่าไว้รอบกำแพง ภายใน1 วันครึ่งจะมีป่าเพียงพอสำหรับพวกเขาที่จะเผาสถานที่ทั้งหมดให้หมดผู้คนหลายแสนคนทำงานร่วมกันและนี่คือสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ หลังจากนั้นไม่นานผู้คนบนกำแพงยอดเขาเหล็กก็เริ่มตื่นตระหนกเห็นได้ชัดว่าในที่สุดพวกเขาก็ตระหนักได้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆแต่ก็ทำอะไรได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เราควรทำอย่างไรซ่งจือมองไปที่เย่เซียวซึ่งยืนอยู่ที่นั่นโดยเอามือไปด้านหลัง เจ้าเป็นอะไรไปเรารอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเย่เซียวพูดอย่างสุภาพขณะที่จ้องมองไปที่ค่ายของศัตรูด้วยสายตาที่เฉียบคม เราเห็นแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปแล้วไงต่อหลักเราหมดเวลาที่นี่แล้วซ่งจือดูกังวล แล้วเจ้าคิดว่าเราจะวิ่งเร็วกว่าเวลาได้ไหมถ้าเราย้ายตอนนี้และเจ้าคิดว่าเราจะทำอะไรได้ตอนนี้เย่เซียวมองไปที่ซ่งจือแล้วถาม เราจะทำอะไรได้อีกล่ะเรารีบไปเผาทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขามีตอนนี้เราต้องดึงพรมออกจากใต้ลาของพวกเขาซ่งจือกล่าว เฮ้อน่าสนใจทำไมเราจะต้องรีบออกไปถ้าเราแค่อยากจะจุดไฟใส่พวกเขาลูกศรไฟก็คงจะเสร็จป่าพวกนั้นและคนอื่นๆจะไม่ทันทีเย่เซียวกล่าว โอ้ถูกต้องเราแค่ปล่อยลูกธนูไฟออกไปและเผาพวกมันให้หมดข้าจะจัดการมันเดี๋ยวนี้ซ่งจือกำลังจะจัดการ อะไรนะเดี๋ยวก่อนลุงซ่งได้โปรดเจ้าเป็นลุงของข้าเจ้าเป็นเหมือนญาติของข้าข้าสับสนมาตลอดว่าทำไมเจ้าไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้นในกองทัพเพราะเจ้าติดตามพ่อของข้ามาเป็นเวลานาน หลายปีผ่านไปตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วโชคดีมากที่ท่านไม่ได้เป็นผู้นำกองทัพถ้าท่านทำข้าจินตนาการไม่ออกว่าจะมีคนตายเปล่าๆสักกี่คนเย่เซียวหยุดซ่งจือและพูดกับเขา ให้ตายเถอะข้าดีเกินไปกับเจ้าเหรอกล้าดียังไงมาพูดแบบนั้นกับข้าบอกข้าสิบอกข้ามาว่าแผนของข้ามีปัญหาอะไรซ่งจือโกรธมากนั่นเป็นความอัปยศอดสูจริงๆเย่เซียวชี้ไปที่ธงซึ่งส่งเสียงเพราะลมลุงซ่งดูสิลมมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้เราหันหน้าไปทางศัตรูอีกไม่กี่วันข้างหน้าทิศทางลมก็จะยังคงอยู่และจะเป็นลมแรงรู้ไหมว่ามันหมายถึงอะไรป่าพวกนั้นเมื่อลมพัดไฟแล้วเราจะต้องมอดไม่เป็นแน่ ซ่งจือตะลึงหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดว่านั่นเป็นเรื่องจริง เราไม่สามารถจุดไฟได้อย่างไรก็ตามพวกเขาจะจุดไฟเมื่อพวกเขากองป่ารอบตัวเราเสร็จแล้ว เราจะนั่งเฉยๆและดูไฟโดนพวกเราเหรอ ไม่ได้หมายความว่าไม่ควรจุดไฟแต่อย่างใดหากไฟได้ถูกจุดก็จะปลอดภัยสำหรับเราอยู่แล้วแต่เราต้องเข้าไปลึกเข้าไปจุดไฟในนั้นไฟก็จะไม่ในนั้นแล้วพวกมันก็ต้องออกไปก่อนเย่เซียวตอบอย่างเรียบเฉย เยี่ยมมากข้าจะทำเองมันควรจะง่ายเหมือนพายสำหรับข้าที่จะเข้าไปแทนที่พวกเขาข้าจะเตรียมตัวให้พร้อมซ่งจือตื่นเต้นอีกครั้งและเตรียมที่จะทำมัน น่าเสียดาย นี่เป็นแผนที่ใช้ได้จริงแต่ไม่ประสบความสำเร็จเย่เซียวกล่าว ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นซ่งจือสับสน พวกเขากำลังดำเนินการโจมตีด้วยไฟอย่างเห็นได้ชัด จากนั้นพวกเขาก็ได้ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อปกป้องจากผู้ฝึกตนที่เหนือกว่าของเราพวกเขาอาจจุดไฟล่วงหน้าตราบใดที่พวกเขาสังเกตเห็นเจ้าแม้ว่าจะเป็นเจ้าแต่ก็เสี่ยงเกินไป พวกเขาไม่ต้องใช้คนมากมายมาช่วยคนเก่งสองคนก็เพียงพอแล้วพวกเขาแค่ต้องป้องกันไม่ให้เจ้าจุดไฟพวกเขาแค่ต้องการเวลามากขึ้นสำหรับตัวเองเพื่อจุดไฟเผาเจ้าก็น่าจะเพียงพอแล้วเผาเจ้าหรือแม้กระทั่งฆ่าเจ้าเย่เซียวอธิบาย ข้าไม่กลัวบางทีข้าอาจจะล้มเหลวถ้าข้าไปคนเดียวแต่ถ้าเจ้าผิงเทียนหนิงปี้หลัวและหลิวชางจุนแม้แต่เจ้าไปกับข้าเราก็จะประสบความสำเร็จแม้ว่าเราจะล้มเหลวอย่างโชคร้ายเราก็สามารถฆ่าพวกเขาได้อย่างแน่นอนนี่คือทางออกเจ้าว่านี่จะได้ผลใช่ไหมซ่งจือกล่าวตอบ เย่เซียวพูดอย่างสุภาพว่ามันเป็นแผนที่ดีกว่าแม้ว่าเราจะล้มเหลวเราก็มีแนวโน้มที่จะออกไปได้อย่างปลอดภัยอย่างไรก็ตามพวกเราคนใดคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บคนของเราจะสูญเสียศรัทธาในการต่อสู้ครั้งนี้ นอกจากนี้ข้าไม่คิดว่านี่เป็นเพียงการโจมตีด้วยไฟมันควรจะมากกว่านั้นดวงตาของเขาดูเฉียบคมบางทีอาจมีพิษข้าไม่แน่ใจ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเขาก็ไม่อยากหยุดการโจมตีด้วยไฟของเหวินเหรินเจี้ยนหยิน ซ่งจือตะลึงเหวินเหรินเจี้ยนหยินจะไม่ทำสิ่งที่เลวร้ายเช่นนั้นใช่ไหม เย่เซียวมองไปที่ซ่งจือและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มทำไมจะไม่ได้ล่ะไม่มีสิ่งใดต้องห้ามในสงครามถ้าข้าเป็นเหวินเหรินเจี้ยนหยินข้าจะทำมากกว่ายาพิษข้าจะวางกับดักต่างๆมากมายและมองดูศัตรูที่กระโจนเข้ามา ลุงซ่งเจ้าเป็นนักรบที่แข็งแกร่งในการต่อสู้แต่เจ้ามักจะเพิกเฉยต่อรายละเอียดบางอย่างถ้าพวกเขาเตรียมน้ำมันก๊าซไว้รอบๆเจ้าจะใช้มันไหมแน่นอนเจ้าจะทำถ้ามีพิษอยู่ในนั้นหรือถ้าเจ้าอ่อนแอลงด้วยพิษเจ้าคิดว่าเจ้ายังสามารถออกจากทะเลเพลิงได้อย่างง่ายดายหรือไม่ ซ่งจือสูดลมหายใจเย็นจู่ๆเขาก็ไม่รู้จะพูดอะไรเห็นได้ชัดว่าสิ่งที่เย่เซียวพูดนั้นเป็นไปได้มากที่จะเกิดขึ้นและมันจะโดนซ่งจือตรงหน้าอย่างแน่นอน เย่เซียวถอนหายใจและพูดว่ารอดูไปก่อน แต่ถ้าเรารอต่อไป เราก็จะยังคงถูกย่างซ่งจือพึมพำ ใจเย็นๆข้ารู้ว่าต้องทำอะไรเย่เซียวดูสงบและพูดว่าถ้าเหวินเหรินเจี้ยนหยินไม่ทำตามแผนดังกล่าวข้าจะต้องรอจนกว่าการสนับสนุนจะมาถึงเอาละในเมื่อชายชราคนนั้นตัดสินใจทำเช่นนี้ข้าจะไม่แสดงความเมตตาใดๆอีกต่อไป ตอนที่715ขอโทษ จริงเหรอเจ้ามีแผนเหรอซ่งจือรู้สึกประหลาดใจ สถานการณ์ปัจจุบันน่าสิ้นหวังสำหรับทุกคน ซ่งจือได้ให้คำแนะนำกับเย่เซียวเกี่ยวกับวิธีการหยุดการยิงของศัตรูอย่างไรก็ตามไม่ว่าเขาจะพยายามอย่างไรเขาก็ไม่สามารถคิดวิธีหยุดการโจมตีด้วยไฟได้ แม้ว่าจะมีพายุฝนการดับไฟครั้งใหญ่อาจใช้เวลานาน แล้วแผนของเย่เซียวคืออะไร ไม่ว่าผู้คนจะถามเขาอย่างไรเขาก็จะไม่พูดอะไรสักคำเกี่ยวกับเรื่องนี้เขายังคงแสดงใบหน้าที่สงบเขาออกคำสั่งร่วมกลุ่มปฏิบัติตามคำสั่งของข้าเตรียมการโจมตีการต่อสู้วันนี้อาจเป็นโอกาสเดียวที่เราต้องชนะการต่อสู้การโจมตีด้วยไฟที่พวกเขากำลังวางแผนคือโอกาสของเรา ทุกคนต่างสับสนอย่างไรก็ตามนั่นเป็นคำสั่งไม่ว่าพวกเขาจะคิดอย่างไรพวกเขาก็เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ ไม่มีใครคิดหาทางเลือกอื่นได้ดังนั้นตอนนี้พวกเขาจึงทำได้เพียงเชื่อในผู้บัญชาการของพวกเขาเท่านั้น ทหารทุกคนรวมตัวกันอย่างเงียบๆผู้บัญชาการเย่กำลังยืนอยู่บนกำแพงมองไปที่ทหาร ในค่ายของอาณาจักรหลานเฟิง เหวินเหรินเจี้ยนหยินรู้สึกปวดหัว เหวินเหรินชู่ชู่มองไปที่ลุงของเธอเธอสงสัยว่าเขาจะสั่งจุดไฟได้จริงหรือผู้คนเสียชีวิตในการสู้รบไม่ว่าจะใช้อะไรในการต่อสู้ก็เป็นเรื่องปกติอย่างไรก็ตามการเผาทั้งสถานที่และสิ่งมีชีวิตรอบๆทั้งหมดนั่นนับว่าชั่วร้าย หลังเหตุเพลิงไม่หลายพันลี้ผู้คนประจำหลายล้านคนจะต้องสูญเสียปัจจัยอย่างชีพมันจะไม่สามารถกู้คืนได้แม้จะผ่านไปหลายทศวรรษก็ตาม เหวินเหรินจินหยินเงียบไปทันใดนั้นใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างชั่วร้ายเขามีทหาร1.5 ล้านที่ต้องต่อสู้กับคนมากกว่า100,000 คนแต่เขากลับต้องใช้แผนการชั่วร้ายเช่นนี้ นั่นเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่ที่สุดสำหรับเขาแล้ว ท่านลุงมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอที่ต้องชนะเหวินเหรินชู่ชู่มองดูเขาแล้วถามอย่างอ่อนโยน เจ้าจะทำลายสถานที่แห่งนี้และทำให้มันเป็นดินแดนรกร้างมานานหลายสิบปีจริงๆเพื่อชนะสงครามเหรอ เหวินเหรินเจี้ยนหยินครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งในขณะที่รู้สึกเจ็บปวดอย่างมากเขามองไปรอบๆแม่ทัพหลายร้อยคนมองดูเขาอย่างเงียบๆหากเขาไม่ชนะการต่อสู้ครั้งนี้พี่น้องของเขาเหล่านี้จะถูกลงโทษเมื่อพวกเขากลับมาบางคนอาจสูญเสียครอบครัวไป ข้าไม่มีทางเลือกเขากัดฟันขณะหลับตามองท้องฟ้าและพูดอย่างเจ็บปวด เจ้าไม่เหวินเหรินชู่ชู่ถอนหายใจเธอตัดสินใจที่จะไม่พูดอะไร สองอาณาจักรอยู่ในภาวะสงครามไม่มีทางเลือก เร็วขึ้นเหวินเหรินเจี้ยนหยินออกคำสั่งเทน้ำมันก๊าซด้วย ท่านผู้บัญชาการเราควรจะเพิ่มอะไรเข้าไปอีกไหมเช่นเดียวกับที่เราทำกับน้ำมันก๊าซในเต็นท์นั้นแม่ทัพคนหนึ่งถาม ใบหน้าของเหวินเหรินเจี้ยนหยินบิดเบี้ยวเขาพึมพำยังมีสิ่งสำคัญอยู่แม้ว่าเราจะทำอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์ก็ตามเขาพูดจาหยาบคายและมันฟังดูเศร้าหมอง แม่ทัพไม่กล้าพูดมากกว่านี้เขาเพิ่งออกจากเต็นท์ เหวินเหรินชู่ชู่กำลังเฝ้าดูยอดเขาเหล็กเธอเห็นชายคนหนึ่งในชุดขาวยืนอยู่บนผนังตลอดเวลาดูเหมือนชายคนนั้นไม่ได้กังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามรบเขาก็แค่ทำตัวสบายๆเจ้าคิดอะไรอยู่ในใจ ผู้บัญชาการทำไมพวกเขาถึงยังไม่เตรียมการโจมตีพวกเราพวกเขาไม่รู้หรือว่าพวกเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายถึงชีวิตแล้วแม่ทัพคนหนึ่งถาม ตามสมควรแม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าไม่สามารถหยุดแผนของเราได้แต่พวกเขาควรจะส่งคนไปลองทำอะไรบางอย่าง ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นความหวังเดียวที่พวกเขามีอย่างน้อยพวกเขาก็อาจจะฆ่าคนของเราบางคนได้ไม่ใช่มันเป็นโศกนาฏกรรมอันเจ็บปวดที่ต้องถูกมอดไม่ในคราวเดียวเหรอ คนอื่นๆก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน พวกเขาจะยอมแพ้กับเรื่องนี้เหรอเพราะพวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่สามารถชนะได้แม่ทัพอีกคนเดา พวกเขามองไปที่ธงขาวบนยอดเขาเหล็กที่โบกสะบัดอยู่ในอากาศและไม่เข้าใจว่าทำไม พวกเขากำลังวางแผนอะไรอยู่หรือเปล่ามีคนกล่าวว่าเราต้องระมัดระวัง ทันใดนั้นคนอื่นๆก็เยาะเย้ยเขาแผนการเหรอข้าอยากจะได้ยินมันพวกเขาจะมีแผนอะไรสำหรับเรื่องนี้แม้ว่า10แม่ทัพที่มีความสามารถมากที่สุดในโลกจะทำงานร่วมกันแต่ก็ยังไม่มีวิธีแก้ปัญหาสิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้คือถอนหายใจและสวดภาวนา ทำไมพวกเขาถึงไม่ทำอะไรเลยพวกเขาก็แค่รอความตายเหรอพวกเขามีผู้ฝึกตนที่เหนือกว่าพวกเรามากถ้าไม่ใช่เพราะผู้ฝึกตนที่เหนือกว่าของพวกเขาเราก็ควรจะชนะการต่อสู้มานานแล้วแผนนี้เป็นสิ่งสุดท้ายที่เราต้องการทำจะมีใครไปถามดูไหมล่ะบางทีพวกเขาอาจจะยอมแพ้ ผู้บัญชาการข้าเกรงว่าพวกเขาอาจจะกำลังวางแผนอยู่ที่นี่พวกเขาอาจจะรอให้เราจุดไฟแม่ทัพคนหนึ่งเดินเข้าไปใกล้เหวินเหรินเจี้ยนหยินและพูด เหวินเหรินเจี้ยนหยินหายใจเข้าลึกๆดวงตาของเขาราวกับดวงตาของนกอินทรีแหลมคมและไร้ความปราณีแม้ว่าพวกเขาจะเป็นเราก็ต้องดำเนินต่อไป เราไม่มีทางเลือกอื่นทำตามแผนเดินหน้าต่อไปการต่อสู้ครั้งนี้เราต้องชนะไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตามชัยชนะครั้งนี้คุ้มค่ากับการเสียสละ ครับท่านผู้บัญชาการ จุดไฟตอนเที่ยงคืน เหวินเหรินเจี้ยนหยินจ้องไปที่ยอดเขาเหล็กแล้วพูดคำนั้น ท่านผู้บัญชาการมันไม่สายไปหน่อยเหรอยังมีเวลาอีก12ชั่วโมงก่อนเที่ยงคืนจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเขาหนีไปก่อนเที่ยงคืนแม่ทัพคนหนึ่งกล่าว ข้าอยากให้พวกเขาหนีไปข้าให้เวลาพวกเขาหนีไปแล้วเหวินเหรินเจี้ยนหยินพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่าข้าอยากจะฆ่าพวกเขาในการต่อสู้มากกว่าเผาพวกเขาทั้งเป็นที่นั่น ครับท่านผู้บัญชาการข้าเข้าใจแล้ว ทหารของพวกเขากำลังเดินไปข้างหน้าป่าถูกผลักให้ห่างจากกำแพง10 เมตรอย่างไรก็ตามทหารบนกำแพงไม่ได้ทำอะไรเลยได้แต่จ้องมองพวกเขาอย่างเย็นชาพวกมันปล่อยให้ป่ากองอยู่ใต้พวกมัน น้ำมันก๊าซถูกเทลงบนกองไม้มีป่ากองอยู่ตรงนั้นมากขึ้นเรื่อยๆไม่มีใครออกมาหยุดมันได้เลยและไม่มีใครพยายามหลบหนี พวกเขาแค่ดูพวกเขาดูสุภาพเหวินเหรินเจี้ยนหยินเฝ้าดูศัตรูของเขาและไม่มีใครหลบหนี พวกเขาแค่ยืนอยู่บนกำแพงจะต้องเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ขึ้นทุกวินาทีแต่ก็ไม่มีใครรอดพ้นไปได้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะตัดสินใจตายพร้อมกับยอดเขาเหล็ก พวกเขายอมตายเพื่อปกป้องอาณาจักรดีกว่า ข้าถูกผลักลงสู่กับดักแห่งความตายพวกเขาก็เช่นกันเหวินเหรินเจี้ยนหยินถอนหายใจและพึมพำข้าขอโทษ ตอนที่716เปลวเพลิง ทหารทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้แม้ว่าจะไม่มีใครเข้าใจว่าเย่เซียวกำลังวางแผนอะไรอยู่ก็ตามพวกเขาก็แค่เตรียมตัวให้พร้อมทหารหลายคนยังคงยืนอยู่บนกำแพง เย่เซียวซ่งจือหนิงปี้หลัวเจ้าผิงเทียนและหลิวชางจุนมีเพียง5คนเท่านั้นที่สามารถเผชิญกับความร้อนระอุของไฟลูกใหญ่ได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ ไฟนี้จะต้องใช้เวลานานกว่า3วันซ่งจือถอนหายใจหลังจากนี้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดภายใน 1,000 ลี้จะหายไปในอีกหลายร้อยปีสถานที่แห่งนี้จะกลายเป็นดินแดนรกร้าง เย่เซียวมองไปที่เปลวไฟที่เข้ามาใกล้มากขึ้น เขาสัมผัสได้ว่าอากาศรอบตัวพวกเขาร้อนขึ้นเรื่อยๆและเขารู้สึกได้ว่าพื้นเริ่มร้อนขึ้นอย่างไรก็ตามเขายังคงสงบในขณะที่จ้องมองเปลวไฟตลอดเวลา เพลิงไม่ห่างออกไปหลายร้อยเมตรและไม่ขวางทางขณะนี้มันกำลังลุกไหม้จากความสูงกว่า100 เมตรและใช้เวลาเพียง2ลมหายใจเท่านั้นจึงจะเข้าใกล้ ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงขึ้นเรื่อยๆและไฟก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆเปลวไฟกำลังลุกโชนขึ้นแต่ยังไม่ถึงจุดสูงสุดอย่างไรก็ตามคนปกติไม่สามารถทนต่อความร้อนที่เผชิญอยู่ในตอนนี้ได้ ในยอดเขาเหล็กทหารบางคนเริ่มหยุดนิ่งไฟไม่เพียงแต่นำความร้อนมาเท่านั้นมันยังเผาผลาญออกซิเจนในอากาศด้วยพวกทหารหายใจเข้าราวกับกลืนถ่านที่ลุกไหม้พวกเขารู้สึกสำลักในลำคอ ข้าหมายความว่าถ้าเรารอต่อไปเราจะถูกย่างแม้ว่าเราจะยังรับมือได้แต่ทหารของเราที่นั่นทำไม่ได้ซ่งจือหายใจเบาๆและพูดพลางกัดฟัน ไฟที่กลิ้งไปมาและควันของมันทำให้ซ่งจือรู้สึกไม่สบายใจแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ฝึกตนที่ยอดเยี่ยมก็ตามกล่าวอีกในหนึ่งแม้แต่ซ่งจือก็ไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์เช่นนี้ได้ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นๆเย่เซียวพูดเบาๆยังไม่ใช่แค่รอก่อน จริงเหรอยังรออยู่ซ่งจือแสดงสีหน้าขมขื่นหนิงปี้หลัวและอีก3คนก็อดทนต่อความร้อนแรงเช่นกันใบหน้าของพวกเขาแดงไปหมด ถ้าใครทนไม่ไหวก็ลงไปซะเย่เซียวกล่าวเจ้าจะไม่ต้องเผชิญหน้ากับเปลวไฟโดยตรงเหมือนที่นี่เจ้าจะรู้สึกดีขึ้นที่นั่นพวกเขาส่ายหัว นี่มันแปลกข้าเคยประสบกับไฟครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งตอนนั้นข้าอยู่บนภูเขาที่กำลังลุกไหม้แต่มันก็ไม่รู้สึกน่ากลัวเท่านี้ทำไมเจ้าผิงเทียนรู้สึกว่าหายใจลำบากเล็กน้อย นี่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเย่เซียวพูดอย่างใจเย็นมีพื้นที่ให้ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางต้นไม้บนภูเขาอยู่เสมอเจ้ามีความสามารถพอที่จะหาจุดที่ปลอดภัยอย่างแน่นอนเจ้าอาจรู้สึกถึงความร้อนแต่มันจะไม่ฆ่าเจ้า สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้นแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเขากล่าวว่านี่เป็นดินแดนราบและเราไม่มีที่ซ่อนไม่ต้องพูดถึงลมที่พัดมาหาเราไม่มีที่ว่างสำหรับเราเปลวไฟลุกลามไปทั่วสถานที่และเราจะหนีไม่พ้น สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เป็นเรื่องราวที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ถ้าพวกเจ้าวิ่งฝ่าไฟนี้เจ้าอาจได้รับบาดเจ็บมันจะไม่ฆ่าเจ้าแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะผ่านมันไปได้อย่างปลอดภัยผู้ที่อยู่ในระดับต่ำกว่าเจ้าจะต้องตายในไฟเช่นนี้อย่างแน่นอนจากนั้นเขาก็หัวเราะ เจ้าช่างไม่ย่อท้อจริงๆเจ้าหัวเราะกับสิ่งนี้จริงๆหรือซ่งจือมองดูหลานชายของเขาด้วยความประหลาดใจ ชัยชนะกำลังมาทำไมข้าจะหัวเราะไม่ได้เย่เซียวมองไปทางตรงข้ามแล้วพูดว่าดูสิคนของพวกเขากำลังถอยทัพอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้มันเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะสั่งการคนของพวกเขา พวกเขาคิดว่าอยู่ห่างจากไฟมากพอแต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้นนั่นคือสาเหตุที่พวกเขาตื่นตระหนก เมื่อไฟลุกลามมากขึ้นพวกเขาจะสับสนวุ่นวายมากขึ้นเขาพูดอย่างสุภาพต่อว่าถ้าอย่างนั้นเราจะโจมตี โจมตีเหรือก็ฟังดูดีนะบอกข้าหน่อยสิว่ายังไงซ่งจือชี้ไปที่ทะเลเพลิงขนาดมหึมาแล้วพูดว่ามันขวางทางออกของเราไว้แล้วประตูน่าจะถูกไฟไหม้ทั้งหมดเราจะโจมตีได้อย่างไรเราจะรีบวิ่งฝ่าไฟออกไปหรือไม่ ทหารของพวกเราจะถูกเผาเป็นเถ้าถ่านก่อนที่เราจะออกไปไม่สิอาจจะไม่เหลือขี้เถ้าเลยด้วยซ้ำซ่งจือกลอกตาแล้วพูดว่าดูสิเราควรออกไปอย่าทำเหมือนว่าเจ้ากำลังควบคุมทุกอย่างที่นี่ มันไม่ได้ผล เย่เซียวยิ้มแต่ไม่ได้พูดอะไร ในขณะนั้นเปลวไฟพุ่งขึ้นไปบนกำแพงพัฟไฟได้ปกคลุมร่างของเย่เซียวและคนอื่นๆเหวินเหรินชู่ชู่และเหวินเหรินเจี้ยนหยินต่างเฝ้าดูพวกเขาท่ามกลางความร้อนที่เกิดจากไฟ เมื่อมองดูพวกเขาอากาศก็บิดเบี้ยวเพราะไฟพวกเขาเห็นศัตรูมารวมตัวกันบนกำแพงแต่เมื่อไฟเริ่มลุกลามทุกคนก็ออกไป อย่างไรก็ตามผู้บัญชาการเย่ยังคงยืนอยู่ที่นั่นพร้อมกับผู้ชายสองสามคนเหวินเหรินชู่ชู่รู้สึกขมขื่นในใจเมื่อมองดูมัน นั่นคือความเศร้าโศกและความโศกเศร้าของวีรบุรุษในตอนจบใช่ไหม พวกเขาเห็นพวกเขาทั้งห้ายืนอยู่บนกำแพงเหมือนรูปปั้นห้ารูปไฟกำลังลุกลามมาที่พวกเขาแต่ไม่มีสักคนขยับเลยดูเหมือนว่าพวกเขาพร้อมที่จะตาย เหวินเหรินเจี้ยนหยินรู้สึกเห็นใจจริงๆถ้าข้าเป็นเขาข้าเดาว่าข้าคงจะทำแบบเดียวกันตายไปพร้อมกับมันเหรอ คนหนึ่งมีความทะเยอทะยานอันชอบธรรมแต่กลับไร้พลังวีรบุรุษก็ตายในที่สุด ไม่ใช่เหรอ พวกเขาล้วนเป็นคนแข็งแกร่งเหวินเหรินเจี้ยนหยินถอนหายใจและหลับตาเย่เซียวเป็นบุตรชายของเย่หนานเทียนจริงๆช่างน่าชื่นชมจริงๆเขามีกระดูกที่แข็งแกร่ง เหวินเหรินชู่ชู่กัดริมฝีปากเจ้าจะยอมแพ้กับสิ่งนี้จริงๆเหรอทำไมเจ้าไม่รีบออกไปต่อสู้ล่ะ เจ้ามีความสามารถที่แข็งแกร่งแม้จะรายล้อมไปด้วยกองทหารนับล้านเจ้ายังมีโอกาสหลบหนีเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า เราทั้งคู่มีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้าเราอยู่ในอาณาจักรที่สูงกว่ามาก เจ้าจะตายในสงครามของโลกมนุษย์นี้ได้ยังไง ไฟที่กลิ้งเริ่มใหญ่ขึ้นในสายลมที่โห่ร้องหลังจากนั้นไม่นานมันก็กลืนกินส่วนบนของกำแพงจนหมด ชายทั้ง5คนบนกำแพงหายตัวไปจากสายตาทันทีดูเหมือนพวกเขาทั้งหมดจะกลายเป็นขี้เถ้าในเปลวไฟที่กลิ้งไปมา เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ